สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาชวนทำเค้กนมข้นหวานในแบบที่ใช้เตาอบดูบ้างค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีเตาอบนะคะ นี่ค่ะทำออกมานะคะ น่าทานมากเลยทีเดียวค่ะ ทำง่ายทานอร่อยด้วยค่ะ เนื้อขนมประมาณนี้เลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำไข่ไก่เบอร์3จำนวน6ฟองนะคะ แยกไข่แดงออกมาค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็คนจนเข้ากันดี จากนั้นก็ให้นำนมข้นหวานค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ให้นำเนยจืดนะคะ แอนใช้เนยจืดประมาณ50กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตั้งทิ้งไว้ให้เขาอ่อนตัวลงก่อนนะคะ คนจนเข้ากันดี จากนั้นก็ให้เพื่อนๆร่อนแป้งเค้กนะคะ แล้วก็ผงฟูใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตะล่อมแป้งนะคะ จนแป้งละลายดีไม่เป็นเม็ด แล้วก็พักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆมาเตรียมในส่วนของไข่ขาวที่เราแยกไว้นะคะ ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบค่ะ แล้วก็ตีต่อเนื่องด้วยสปีดกลางๆนะคะ จนกระทั่งเขาตั้งยอดอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำมาผสมนะคะ แล้วก็ตะล่อมจนเขาเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ วอร์มประมาณสัก10นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมาเทใส่พิมพ์ค่ะ แอนใช้เป็นพิมพ์มัฟฟินขนาด6ชิ้น แล้วก็รองด้วยพิมพ์กระดาษไว้ค่ะ ตักใส่พิมพ์เหลือเนื้อที่ไว้ให้เขาขึ้นฟูสักประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ อบด้วยไฟ 175 องศาเซลเซียสนะคะ นานประมาณ 20-25 นาทีค่ะ แอนใช้ไฟบนล่างนะคะ นี่ น่าทานประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ